เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา คณะครูนำโดยนายสุวิทย์ ยันอิน ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีอรัญโญทัย และนักเรียนโรงเรียนอนุบาลศรีอรัญโญทัย ได้จัดกิจกรรมงานบุญพิธีทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V Star ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยนักเรียนได้ตั้งริ้วขบวนแห่ผ้ากฐินจากโรงเรียนไปยังวัดหลวงอลัน โดยตลอดเส้นทางที่ขบวนแห่ผ้ากฐินผ่านนะคะ ได้รับความสนใจจากผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก บางท่านได้มาร่วมบุญทอดกฐินกับน้องๆนักเรียนด้วย และเมื่อขบวนแห่ผ้ากฐินมาถึงวัดหลวงอลัน ก็ได้เดินเวียนประทักษิณรอบอุโบสถสามรอบ ร่วมกับคณะกฐินของชาวบ้านในพื้นที่ ก่อนที่จะได้เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นนายสุวิทย์ ยันอิน ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีอรัญโญทัย ประธานในพิธี ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เด็กชายวัชรินทร์สร้อยทอง มัคคทายกน้อย ได้นำบูชาพระรัตนตรัย และกล่าวคำถวายผ้าภูษาทรงพระพุทธรูปหนึ่งผืน ก่อนที่ประธานกฐินสัมฤทธิ์เด็กดีวีสตาร์ คือเด็กหญิงโสรยาตาชมพู จะได้กล่าวคำถวายผ้ากฐิน และน้อมนำผ้าไตรประธานกฐินสัมฤทธิ์เด็กดีวีสตาร์ ถวายแด่พระครูวิชิตเขมากร เจ้าอาวาสวัดหลวงอรัญท่านประธานสงฆ์ ภายในงานมีชาวบ้านในพื้นที่ นำโดยนายอิทธิพลวาทีทิพย์ ประธานชุมชนบ้านหลวงอลัน รวมถึงแขกผู้มีเกียรติ มาร่วมงานบุญเป็นจำนวนมาก ซึ่งทุกท่านต่างประทับใจที่ได้เห็นภาพเยาวชน ได้มาร่วมกันจัดกิจกรรมบุญในครั้งนี้ ซึ่งทางคณะครูและนักเรียนต่างมีความปลื้มใจ ที่ได้ทำกิจกรรมเพื่อการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา เปิดโอกาสให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้มาเรียนรู้แนวทางในการจัดงานบุญ ได้แสดงออกถึงการทำความดี และได้ช่วยกันรักษาวัฒนธรรมชาวพุทธที่ดีงามค่ะ
วันนี้ประทับใจนะครับ เพราะว่า เป็นกฐินเด็กที่ว่ากระทำโดยเด็กถวายโดยเด็ก แล้วก็พิธีการโดยเด็ก ได้ มาร่วมนะครับ ถวายพระกฐิน ไปวัด หลวงอรัญ เจตนานะครับลมเพื่อที่ว่า ให้ นักเรียนได้รู้ประเพณีสืบทอดประเพณีการทำบุญกฐิน ในทาน เพื่อที่ว่า จะได้สืบทอด พระพุทธศาสนาให้คงอยู่ตลอดไป หลายพันปีในอนาคต แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยที่มีโครงการดีๆอย่างนี้ ให้เด็กเยาวชนไทย นะครับ เด็กในโครงการเด็กดี วีสตาร์นี้ อยากให้เผยแพร่ไปทั่วประเทศทั่วโลกเพื่อที่ว่า คงพระศาสนาได้คงอยู่สืบไป
วันนี้หนูมีโอกาสได้เป็นประธานกฐิน หนูรู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะ เพราะว่าโอกาสแบบเนี้ยมันหาได้น้อยมาก และหนูซึ่งเป็นคนที่ได้โอกาสนั้น หนูประทับใจในตัวเองมาก วันนี้หนูได้มาทำบุญ หนูมีโอกาสได้กล่าวนำคำถวายกฐิน ซึ่งตอนแรก คุณครูมาบอกว่า เด็กหญิงโสระยา เธอจะได้เป็นประธานกฐินนะ หนูรู้สึกว่าตกใจมากเลย เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกในชีวิตของหนู ซึ่งหนูไม่คิดว่าหนูจะมีโอกาสแบบนี้ค่ะ หนูเลย ไปชักชวนคนอื่นให้เขาทำบุญด้วย ไปบอกกล่าว พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ให้มาร่วมทำบุญ ทุกคนก็ดีใจมากที่หนูได้เป็นประธานกฐิน และกว่าจะมาถึงที่วันนี้ หนูได้มีการแห่ แห่เดินมา แล้วหนูนั่งอยู่บนรถ ระยะทางที่ผ่านมา หนูรู้สึกตื้นตันจิตใจมาก เพราะว่าข้างๆทางจะมีคนมาบอกว่า หนูจ๊ะ ป้าขอทำบุญหน่อยได้ไหม หนูจ๋า ลุงขอทำบุญหน่อยได้ไหมจ๊ะ แบบนี้ หนูรู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ทุกคนต่างชอบการทำบุญ ซึ่งวันนี้หนูเลยประทับใจมาก หนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี และจะช่วยปกป้องรักษาบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ